สหกรณ์ประมงคืออะไร ทำไมชาวประมงต้องรวมกลุ่ม
ทะเลกว้างแต่รายได้กลับบางเฉียบ ค่าแหแพง ค่าน้ำมันขึ้น ขายปลาได้ราคาถูก โดนกดจนแทบไม่เหลือ
สหกรณ์ประมงจึงเกิดขึ้น สหกรณ์ประมงคืออะไร ง่ายๆเลยค่ะ สหกรณ์ประมงก็คือสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นในหมู่ชาวประมง เพื่อแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการประกอบอาชีพ ซึ่งชาวประมงแต่ละคนไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงได้ตามลำพัง บุคคลเหล่านี้จึงรวมตัวกันโดยยึดหลักการช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ในการให้ความช่วยเหลือทางด้านธุรกิจการประมงแก่สมาชิก คือการให้เงินกู้แก่สมาชิก เพื่อไปลงทุนประกอบอาชีพหรือซ่อมเรือ การจัดหาอุปกรณ์ประมง เช่น แห อวน เครื่องสูบน้ำ และอาหารสัตว์มาจำหน่ายให้แก่สมาชิกในราคาที่เป็นธรรม การรับซื้อและรวบรวมผลผลิต อย่างเช่น กุ้ง หอยปูปลา จากสมาชิกเพื่อนำไปจำหน่าย การแปรรูปและการจำหน่ายสินค้า เช่น ปลาแดดเดียว ปลาเค็มกะปิ หรือกุ้งแห้ง และสหกรณ์ยังจัดอบรมให้ความรู้การประมง แถมบางแห่งยังช่วยดูแลและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เช่น การปลูกหญ้าทะเล ปล่อยพันธุ์ปลา หรือทำประมงแบบยั่งยืนอีกด้วย เพราะฉะนั้นสหกรณ์ประมงจึงไม่ใช่แค่เรื่องของปลา แต่คือพลังของคนในชุมชนที่ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ดิฉัน ดร.หญิงธิติญา จิตมั่น ไม่ใช่แค่นักวิชาการสหกรณ์ แต่เป็นนักสหกรณ์ด้วยหัวใจ อยากจะให้คนไทยมีความรู้เรื่องสหกรณ์ที่ถูกต้องค่ะ